ทดสอบทดสอบขออนุญาตเลือกนะครับ ทดสอบ เอ่ออยากจะถามเบอร์สิบสองครับ เบอร์สิบสองเชิญครับ จำเบอร์เจ้าของได้บ้างนอกบาทที คำถามแรกนะครับก็คือ ไปขโมยถุงดำมาจากอาคารไหนครับ
ซื้อมาครับ
ซื้อมานะครับแม่บ้านบ่นว่าถุงขยะหาย ทุกอาคารเลยครับ อ่าแนะนำตัวครับผม
ชื่อรวิทย์ นันทสุขครับ ชั้นปวชสองทับสี่ครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาครับ
อาจารย์จรัญครับ
อาจารย์จรัญนะครับ อาจารย์จรัญอยู่ไหนครับ อ่ะคำถามที่คุณจะถามนะครับนะ ใครนะครับเป็นคนทำชุดนี้ครับ
อ่า เพื่อนๆในห้องครับช่วยกันทำ
เพื่อนๆในห้องนะครับเรียกได้ว่าร่วมด้วยช่วยกันอายนะครับโอเคไหม นะครับขอบคุณมากนะครับ
อ่าขออนุญาต ถามเบอร์ยี่สิบหกครับผม คำถามข้อที่หนึ่งนะครับ วัสดุที่ใช้ทำชุดถ้าไม่นำมาใช้ชุดใส่วันนี้นักเรียนคิดว่าจะเอาไปทำอะไรได้อีกครับ
สามกิโลขาย
ช่างกิโลขาย แรงบันดาลใจที่ได้มาจากชุดนี้ครับการทำชุดนี้
ผีตาโขนแล้วก็ชุดนางชุดไทยครับ
เอาอีกครั้งครับไม่ได้ยินครับ
ผีตาโขนแล้วก็ชุดไทยครับ
ขี่ตาคน โอเค วัสดุที่ ครอบบนหัวมีอะไรบ้างครับ
ถุงดำครับ
แล้วอะไรครับด้านข้างหูหรือว่ามีถุงดำอย่างเดียว
ถุงดำอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ควันมันมันควันมัน
ไปอีก
อ่ะนักเรียนนะครับที่เป็นตัวแทนของห้องที่ที่ได้สวมใส่ชุดรีไซเคิลอยู่ในขณะนี้นะ อันนี้คือคือเป็นเป็นตัวอย่างในการการถามจากคำถามที่ครูเตรียมไว้ไว้แล้วทีนี้ว่าทั้งหมดเนี่ยอยากให้พวกเรานะครับเดินอีกรอบหนึ่งแล้วก็ให้นำเสนอตัวเอง ให้ให้นำเสนอลักษณะว่า ความรู้สึกและความภูมิใจ ความรู้สึกก็ได้นะว่าที่เราสวมใส่อยู่ชุดที่ตัวเองใส่เนี่ย มีความรู้สึกยังไงนะครับกับชุดที่ใส่แล้วก็วัสดุที่ใช้ที่ใช้ทำนะครับในเชิงในเชิงสร้างสรรค์นะครับเดี๋ยวให้พวกเราเดินเดินรอบอีกรอบนึงแล้วก็ให้อะไรให้แนะนำตัวนะครับแนะนำตัวแล้วก็พูดอย่างที่ครูว่านะมีความรู้สึกยังไงในการสวมใส่ชุดรีไซเคิลที่ตัวเองกำลังใส่อยู่นะครับเชิญครับ
เบิดหลายนะนี่ชุดเบิร์ดยี่สิบสี่นี่เบิดหลาย
ใส่ก่อน
คุณเป็นไรบาทได้
อ่ะมาตรงไหนแล้วครับแนะนำตัวนะครับแล้วก็บอกห้องนะครับแล้วก็ชื่อชุด
ชื่อนายพยากรณ์บุญเรียง
โอ้ย
เลขกิน
เอาไปดังๆครับ
เลขกินมันแบบ
มันบ่เถือกมันเลยเขียนก้อย
ชั้นปวชหนึ่งทับสอง
ชื่อชุดอะไรลูก
ไอ้มันจนต้องทนเลยน้อง
แต่คนจนต้องทนหน่อยน้องไปเชิญครับ บอกแล้วอย่าสื่อหลายเห็นบอกมันโศกเศร้า อ่าต่อไปครับแนะนำตัวห้องนะครับแล้วก็แนะนำชุดนะครับแนะนำชุดตัวเอง ถึงบอละไม่นะ
แขนมาเถอะแขนมาถึงไม่ไม่นะถึงอยู่แต่
แขนก็บ่ได้นักกล้องแล้ว
ชื่อนายพงศ์วริศภูวิชัยครับอยู่ห้องปวชหนึ่งทับสาม
ครับ
ชื่อชุดชื่อชุดลดโลกร้อนครับ
ลดโลกร้อน
รถ
อ๋อลดรถลอน เชิญครับอย่าฟังคำนี้แล้วครับ อ่ะลำดับต่อไปครับ โอ้ ถือไม่กวดนี่คือกว่าไม่ท่าเดี๋ยวกูว่า อ่ะแนะนำตัว
สวัสดีครับชื่อเด็กชายนะครับที่ไปสม
เด็กชาย
เด็กชายหมด
ยังไม่อยากเผาครับ
ยังไม่อยากเข้า พระราทิตย์ เฮ้ยคุณ เอฟซีเพิ่น ชุดอะไรครับ เออ
ชุดชุดพ่อมดครับ
โอ้ชุดพ่อมดแม่ลืมชุดตัวเอง อาเชิญครับเชิญ
มักจะได้ มักจะได้
มากกว่ากูทวนนี่แหละคุยกระต่ายนี่แหละ เสียกัก กับเบอร์ยี่สิบสี่กันตั้งหากกัน
ผมชื่อนายธีรพันธ์
ใกล้ๆใกล้ไม่หน่อย
ไม่บ่ดังบ่ มันบ่ดูดอกไม่นะ
ผมชื่อนายธีรพันธ์อยู่ห้องสองหนึ่งครับ
ปวชสองทับหนึ่ง
ความสวยงาม ขิงชุดตามที่มันคง
อ้าวถามหน่อยชุดเนี่ย ใส่ไปร่วมงานอะไรได้บ้าง เอ
งานนี้แหละครับ
เขียนแบบ เดินแบบ
นอกจากเดินแบบแล้วเนี่ย ไปร่วมงานนี่ไปทำอะไร งานอะไรเราจะใส่ไปงานอะไร ไปที่ไหนบ้างอ่ะ อยู่ได้ว่าใส่ไปงานแต่ง เด่นกว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวเด้ อย่าไปปิดไมค์ลูก ลูกลูก อ่ะ เอาทีมซับให้ตัวนั้นอ่ะลำดับต่อไป
เดินเลยเออมันยังเร็ว
สวัสดีครับผมนายสารัตจรมาลีห้องสองทับสองครับ ชื่อชุดครับ ใส่ไปเลี้ยงวัวครับ
ชุด ใส่ไปเลี้ยงวัวโอเคครับ
สวัสดีครับผมนายธีรศักดิ์โมนอกครับอยู่ชั้นปวชสองทับสามครับ ชื่อ ชื่อชื่อสุด
ชื่อสุด ซื้อยังไงซื้อยังไง ที่ไปซื้อนั่นนี่
ชุดซามูไรครับ ซามูไรสายเขียวครับ มีบ่องอยู่ด้วยครับสนใจว่า
เอาละครับยันสีลายไม่สีโดด
สวัสดีครับผมชื่อนายรวิทย์ นันทสุข ชั้นปวชสองทับสี่ครับ ชื่อ ถุงสีดำ
ถุงสีดำ เบอร์ เบอร์สิบสองครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายศรีสุขุมชั้นปวชสองทับห้าครับ
สองทับห้า แม่อาจารย์อนุรักษ์
ชุดโลมา
ชื่อยังกว่า
ชุดชุดอะไรนะ
โลมา
ชุดโลมา
นักรบนักรบสมัย
มันมันคือ อ๋อชุดนักรบอ๋อโอเคครับชุดนักรบสองทับห้าส่งเข้าประกวด สองทับหกครับเรียนเชิญ
ขาที่หนึ่งวันเนี่ย
ชุดดำนาเกี่ยวข้าว
ชื่อชื่อชุด
คนมาปุ๋ย ชุดคนมาปุ๋ย
ชุดหนังครับมูเขายังให้เราบังคับให้ผมใส่เลยกัน
ชุดคนมาปุ๋ย
ชุด ชุดอะไรสิริศักดิ์ ไต้กบ เออยังกระช่างดอกอ่ะ เอายับเขานะครับมาดีมันขี่ได้ดิ
สวัสดีครับผมชื่อนาย
ครับ ชุดชุดนี้เรียกว่าชุดอะไรลูก ฮะ ชุดเงอะงะ เอาใส่ประกวดแล้วเราคิดว่าเราจะใส่ไปร่วมงานอะไรได้บ้าง อ่ะงานอะไรอ่ะ ไปนา ยืนเป็นหุ่นไล่กาโอเคครับมีประโยชน์ ครับ เอา รู้แล้ว จ้ะ ขยับออกมาลูกขยับมาโชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อยนู่น ไอชื่อชุด <laughs> ชื่ออะไรครับชุดหรือชื่อ อย่าคิดโดดหลายเวลาคู่สิเบิด ชุดกระต่ายก็ได้ แหมชุดกระต่ายครับแหม
ครับชื่ออนุวัฒน์มาเลศรีครับ
ครับผม
ชุดงัวน้อยครับ
ชุด งัวน้อย ชุดงัวน้อย
ครับ นายสุริยาเชียร์บุตร
ครับผม
สหนึ่งทับหนึ่ง
ครับ
ชุดสตาร์วอร์
สตาร์วอร์ ชื่ออะไรลูก
สวัสดีครับผมนายศิลพีเสียงเหลาครับ
ดู
ชั้นสหนึ่งทับสี่ครับ
สุดยอดเลย
ครับ
เด็ดไอดอล
แบทแมนอัศวินไม่ได้นอนครับผม
แบทแมนอัศวินไม่ได้นอน โอ้อย่าแทงคู่ด้วย
มาดูการประกวดชุด
เชิญครับ
รีไซเคิลของช่างกลอุดรนะครับ
ผมนายเอกสิทธิ์ขยับสมบัติครับปวส หนึ่งทับห้าครับชุด ซามูไรจับใจครับ
ซามูไรจับใจเออเชื่อครับเชื่อ ตัวจับพัดหัน แม่ชุดนี้ เดี๋ยวเชิญครับข้างหน้า
สวัสดีครับ ชื่อธีรพัฒน์วงศ์สุวรรณ สหนึ่งทับหกครับ ชุด วินเทจครับ
วินเทจ เออ
เท่ครับ
ใช้ต่อได้ครับ <laughs> เว้ยหัวกับโลนบุรุว่าเป็นหลวงพ่อ
ชื่อเรียวเป็นบดีครับสสองทับสามครับ
เขียนมาเล่าเทศนะนะ
ชื่อชุด ทีมงานครับ
ชุดยังบอกผลไม้
ชุดแบบหน้าครับ
ชุดดำนา โอ้ยกูบ่ไปแม่แล้วกูใส่แต่ชุดนี่เราไปรถ โอ้อันนี้แนะนำตัวอยู่แล้วครับ
สวัสดีครับผมนายวิทยพัฒน์ลันแก้วสง่าสสองทับหกครับ
โอเคครับขอบคุณครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ชุดรีไซเคิลของเราแต่ละห้องนะครับ อ้าวทีนี้ จะมีการ เต้น แสดงความสามารถอยู่กับที่ นะครับอ้าวใครเต้นสวยตอนนี้กรรมการกำลังดูครับ จับตาอยู่ครับอ้าวขอ music ครับอ้าวมา โอ้ยสู้แรปเปอร์ได้ป่ะเนาะ ซามูไรสู้เขาเอาละครับซามูไรจากใจมาแล้วครับ โอ้ยหลวงพ่อกูมากครับหลวงพ่อไอหลีพอละไม่เนี่ย ยืนสงบนิ่งเขาเต้นมันทั้งใจนี่พี่ เฮ้ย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  บัตเตอร์มันเฮียนะคือดอกลำโพงมันดังดังอยู่ อ่า โอเคครับ พอแล้ว อ่ะ ทั้งหมดแถว